แม่โชคดีค่ะ ที่ว่าตัดสินใจวันนั้นน่ะที่เจอคุณหมอ ก็ภูมิใจที่ว่าเรามีรอยยิ้มที่ยังยิ้มสวยอยู่นะคะค่ะ มั่นใจว่ายิ้มได้ขนาดนี้แม่พอใจแล้วค่ะ แม่ชื่อฟองแก้วนะคะ แม่ฟองแก้วอยู่เชียงใหม่ค่ะ พอดีช่วงนั้นฟันก็ฟันเกข้างหน้าค่ะ ลูกชายเห็นแล้วบอกว่าดูแล้วมันน่าเกลียดแม่ แล้วก็อยากให้แม่ฟันสวย อยากให้แม่ยิ้มสวยๆนะคะ แล้วลูกชายก็พามาที่นี่ค่ะ ก็พามาปรึกษาคุณหมอว่าเอออายุแม่ก็จะหกสิบแล้วนะ จะฟันฟันแม่เนี่ยจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าต้องตรวจดูก่อนนะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้คำตอบว่าตรวจเช็คดูแล้วก็ ทำได้ไม่สายเกินไปค่ะ ก็ตอนนั้นฟันซี่หน้าก็โยกแล้วเนาะคุณหมอเช็คดูเอ็กซเรย์ดูก็บอกว่าฟันซี่นี้ควรจะต้องเอาออกแล้วแหละเพราะว่ารักษาต่อไม่ได้แล้ว คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าถอดออกเนี่ยคุณหมอก็จะใส่รากฟันเทียมเนาะก็แนะนำเนาะ แนะนำให้ใส่รากฟันเทียมก็เราก็ประทับใจที่คุณหมอแนะนำเอาตามที่คุณหมอแนะนำทุกขั้นตอนเลยค่ะ แม่โชคดีค่ะ ที่ว่าตัดสินใจวันนั้นน่ะที่เจอคุณหมอ อ่าแล้วก็ตัดสินใจทำฟันนะคะ ก็วันนี้มีความรู้สึกว่า ดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ก็ภูมิใจที่ว่าเรามีรอยยิ้มที่ยังยิ้มสวยอยู่นะคะ ถ้าไม่เจอคุณหมอเนี่ยแม่คงแย่ละค่ะ คงเหลือแต่เหงือกอะนะฟันคงหลุดไปหลายซี่แล้วค่ะ คุณหมอก็ช่วยรักษาไว้เนาะช่วยดูแลฟันให้แม่นะ พอทำออกมาก็รู้สึกว่าสวยจริงๆ ฟันแม่นะ ค่ะ มั่นใจว่ายิ้มได้ขนาดนี้แม่พอใจแล้วค่ะ <laughs> ก็ฝากถึงพนักงานที่นี่ทุกคนและคุณหมอทุกๆคนที่นี่นะคะชมด้วยความแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ จากใจแม่ของแก้วนะคะค่ะ พอออกจากที่นี่มาโอ้โห แม่ภูมิใจเลย แอบเข้าไปยิ้มในห้องน้ำดูตัวเองว่าโอ้ดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ก็เลยบอกให้คุณหมอเมื่อกี้ว่าแม่ภูมิใจมากที่แม่มีวันนี้ที่แม่ยิ้มสวยๆวันนี้ค่ะ <laughs>